วัสดีจ้าเราแฟนคลับวันพีชทุกๆท่านด้วยนะจ๊ะในวันนี้เราก็จะมาทำตัวเต็มเกี่ยวกับมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับเราก็ยังไม่ได้ทำเลยเนาะซึ่งก่อนหน้านี้เราได้ลงเกี่ยวกับจอยบอยแล้วก็เดวี่เป็นคนคนเดียวกันหรือเปล่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงหรือว่าพี่ๆอยากแนะนำอะไรเนี่ยก็ไปเม้นในคลิปนั้นได้นะครับส่วนในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาดูตัวเต็มกันว่าเออมันมีตรงไหนพูดอะไรกันบ้างแล้วก็แต่ละคนเนี่ยพูดจาอะไรใส่กันบ้างนะครับก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วก็ถ้าใครอยากหาอ่านแอปมังงะพัดนะครับสามารถไปหาอ่านได้ที่นั่นก็เริ่มเรื่องเลยก็แล้วกันเนาะไม่ต้องเกริ่นมากนะครับชื่อตอนจะมีชื่อตอนว่าเสียงสะท้อนแล้วก็หน้าปกก็จะเป็นลอนอนอยู่กับเปโปะนะครับบนซุดนะครับซุดเนี่ยเป็นหมอนใช่ปะส่วนไอ้ตรงพื้นเนี่ยดูเหมือนจะเป็นแกะตัวใหญ่นะครับคือนอนกันสบายใจเฉิบเลยก็ว่าได้นะครับหลังจากนั้นเราจะได้เห็นในเนื้อเรื่องเนี่ยมีการเขียนไว้ว่าศึกล็อกปะทะโรเจอร์และก็กราฟเนี่ยได้เปิดฉากขึ้นแล้วนะครับโดยที่ล็อกเนี่ยก็ยังคงพูดคำเดิมเมื่อตอนที่แล้วนะว่าขอร้องละช่วยข้าฉันทีซึ่งกราฟเองเนี่ยได้ยินนะครับอย่างที่เราบอกไปก่อนหน้านี้ว่าเราเนี่ยคาดการณ์ว่ากราฟไม่ได้ยินใช่ป่ะแต่มันเสือกได้ยินนะครับมันก็เลยถามโรเจอร์ว่านายได้ยินเสียงนี่เหมือนกันหรือเปล่านะโรเจอร์ซึ่งโรเจอร์นี่กำลังง้างดาบกำลังฟันล็อกเลยนะครับอย่างกับง้างตีเบสบอลใช่ป่ะโรเจอร์เขาเลยบอกว่าทั้งคำพูดสีหน้าท่าทางเนี่ยมันไม่ได้ไปด้วยกันสักอย่างเลยนี่หว่าล็อกแล้วก็หวดใส่ล็อกไปนะครับล็อกเองก็หวดดาบมาเหมือนกันเนาะซึ่งกราฟเนี่ยก็เข้าไป support โดยการต่อยหน้าล็อกนะครับเรียกได้ว่าหน้ามันยู่ติดมือกราฟไปเลยนะครับคือหมัดนี่ค่อนข้างที่จะแรงเนาะส่วนโรเจอร์แล้วก็ล็อกเนี่ยก็ปะทะกันด้วยดาบนะครับรวมถึงฮาคิราชันเนี่ยก็ระเบิดออกซึ่งมันทำให้สองคนนี้กระเด็นไปเลยนั่นก็คือโรเจอร์แล้วก็กราฟใช่ป่ะมันก็ไปกระแทกพวกเศษหินเศษภูเขาอะไรอย่างเงี้ยณตอนนั้นเนี่ยคือเมฆที่อยู่บนเหนือหัวของก็อตวัลเล่เนี่ยแหวกออกเป็นสองทางเลยนะครับมันก็เลยทำให้คนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยก็งงใช่ป่ะไม่ว่าจะเป็นทหารเรือโจรสลัดเนี่ยต่างก็พูดขึ้นมาเหมือนกันว่าเฮ้ยท้องฟ้าเป็นอะไรไปไหนแยกเป็นสองเสียงเลยนี่หว่าบางคนก็บอกว่ารีบหนีเร็วเดี๋ยวก็ได้ตายกันหมดหรอกซึ่งต่อมาเนี่ยเราจะได้เห็นว่าเคียวนะครับผมหรือว่าหนึ่งในลูกเรือของล็อกละกันมันก็ได้บอกลูกเรือเนาะว่าชิงเรือมาซะเราเนี่ยจะออกจากเกาะนี้กันเลยซึ่งพวกลูกน้องเนี่ยก็ยังคงเตือนตัวของเคียวนะครับว่าแต่เรือนั่นเนี่ยมันเป็นของคุณล็อกนะครับเคียวเคียวเนี่ยมันก็เลยบอกว่าไอ้เจ้าโง่เอ้ยคิดว่าจะมีใครเนี่ยกลับมาอีกงั้นเหรอซึ่งชิกิเองเราเห็นว่ามันแบกพวกกล่องสมบัติอยู่ใช่ไหมมันก็เลยบอกว่ากลุ่มโจรสลัดล็อกเนี่ยจบสิ้นซะตรงนี้แล้วเนี่ยแหละและเราจะได้เห็นโจรสลัดทั่วไปเนี่ยคือรีบวิ่งหนีไปทางชายฝั่งให้เร็วที่สุดต่อมาเราจะได้เห็นว่ามีคนเนี่ยติดต่อไปหากราฟนะครับโดยที่ถามว่าพลเรือโทกราฟท่านว่าอะไรนะครับซึ่งกราฟเนี่ยเขาได้บอกว่าหลังจากที่พาพลเมืองบนเกาะที่ยังหายใจอยู่เนี่ยและรวมถึงพวกทหารขึ้นเรือกันครบทุกคนแล้วเนี่ยให้ออกเรือไปได้เลยส่วนทางด้านโรเจอร์เองก็มีลูกน้องติดต่อไปว่าโรเจอร์เกิดอะไรขึ้นบนเกาะนั้นกันแน่โรเจอร์ก็เลยให้คำสั่งไปว่าถ้าพวกเลลี่เนี่ยขึ้นเรือเรียบร้อยแล้วให้ไปรอที่ใจกลางทะเลได้เลยแล้วก็ได้พูดพร้อมกันสำหรับโรเจอร์แล้วก็กราฟนะว่าฉันเนี่ยจะกลับไปอย่างแน่นอนจากนั้นก็จะได้เห็นภาพโดยรวมว่าทั้งสองคนนี้เริ่มเอาจริงและไอชุดสูทหมวกฟางอะไรอย่างเงี้ยถอดทิ้งไปให้หมดนะครับสำหรับโรเจอร์กราฟเองก็เริ่มถอดเสื้อแจ็คเก็ตออกแล้วนะกราฟก็เลยบอกว่าล็อกโรเจอร์ที่จริงเนี่ยฉันตั้งใจจะมาเกาะเพื่อที่จะจับพวกแกทั้งสองคนบนเกาะนี้อยู่หรอกนะซึ่งโรเจอร์เองก็เลยบอกว่าฉันเองเนี่ยก็ตั้งใจจะมาแค่ชิงตัวแช็กกี้แล้วก็สมบัติแล้วก็จะเผ่นแนบตั้งแต่ต้นเหมือนกันนั่นแหละกราฟสรุปว่าเราเนี่ยต้องมาร่วมมือกันชั่วคราวไปก่อนนะโอเคไหมซึ่งกราฟก็เลยบอกว่าเฮ้ยแต่มันก็ขัดใจสุดๆไปเลยนะโรเจอร์แต่จะปล่อยให้เจ้านั่นอยู่แบบนี้เนี่ยก็ไม่ได้หรอกนะจากนั้นนะครับล็อกก็ได้โจมตีกราฟใช่ปะกราฟก็โดดหลบไอ้พวกเศษภูเขาข้างหลังหรือเศษหินข้างหลังเนี่ยก็แตกไปเลยกราฟก็เลยบอกว่าเฮ้ยล็อกยังพูดไม่จบเลยมึงเล่นกูแล้วเหรอหลังจากนั้นกราฟก็โดดไปข้างหลังใช่ปะโรเจอร์เองก็ใช้จังหวะนั้นเนี่ยหวดดาบใส่ล็อกเลยนะครับผมและกราฟก็ไปจับไอ้ตรงขาของล็อกใช่ปะก็เลยบอกว่าร่างของแกในตอนนี้คำสาปที่แกโดนอยู่ในตอนนี้มันไม่มีทางแก้ได้เลยยังไงล็อกแล้วก็เหวี่ยงล็อกไปเลยนะครับคือแรงเหลือมากสำหรับพลเรือโทกราฟในวัยหนุ่มนะครับขนาดล็อกเนี่ยมีขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้นแล้วนะต่อมาเราจะได้เห็นว่าโรเจอร์เนี่ยคือหวดดาบมาใส่ตัวของล็อกทันทีนะครับแล้วก็ได้บอกว่าได้สติได้แล้วไอ้เจ้าบ้าสถานการณ์เนี่ยจะตัดมาที่เลลี่แล้วก็กลุ่มโจรสลัดโรเจอร์นะครับโดยที่เลลี่เนี่ยเขาก็ได้บอกพวกพ้องเขาแหละเนาะว่าเร็วเข้าถ้าพวกเรายังหนีออกจากเกาะนี้ไม่ได้เนี่ยโรเจอร์เนี่ยก็ไม่มีทางหยุดสู้แน่นอนซึ่งก็มีคนบอกว่าฮาคินี่มันไม่ปกติแล้วซึ่งเราจะได้เห็นฉากกอริโอซาแล้วก็กาบันด้วยใช่ปะกอริโอซาเนี่ยวิ่งตามกาบันมาแล้วก็ได้บอกว่าฉันขอขึ้นเรือไปด้วยนะกาบันนะจ๊ะนะจ๊ะซึ่งตัวของกาบันเนี่ยมันก็เลยบอกว่าเฮ้ยกอริโอซาเธอมาได้ยังไงเนี่ยและฉากก็จะตัดไปที่ไคโดแล้วก็บิ๊กมัมนะครับบิ๊กมัมเนี่ยเขาได้บอกว่าฟังให้ดีนะไคโดนี่บุญคุณนี้เนี่ยจะติดตัวแกไปชั่วชีวิตสักวันฉันจะต้องให้แกเนี่ยชดใช้คืนให้ได้ซึ่งมันก็มาขอกันเรียบร้อยแล้วเนาะในวาโนคุนินะครับไคโดก็เลยบอกว่ายายบ้าเอ้ยชิงสมบัติไม่ได้เนี่ยก็อย่ามาพานกันสิลินลินคอยดูเถอะจากนี้ต่อไปเนี่ยฉันจะสร้างกลุ่มโจรสลัดที่ตัดสินทุกอย่างด้วยพละกำลังขึ้นมาเองซึ่งตัวของลินลินเนี่ยพอฟังแล้วก็เลยบอกว่าห้าวขึ้นเยอะเลยนี่ไอ้หนูไม่มีทางที่แกเนี่ยจะเอาชนะฉันได้หรอกนะซึ่งตัวของสตูเซนเนี่ยมันก็เลยได้เรียกว่าเฮ้ยลินลินมัวทำอะไรอยู่น่ะไปกันได้แล้วขนสมบัติมาด้วยบิ๊กมัมเนี่ยเขาเลยได้บอกไคโดว่าไว้สักวันเนี่ยฉันจะไปทวงหนี้แกอย่างแน่นอนไคโดก็เลยบอกว่าอยากตายเมื่อไหร่เนี่ยมึงก็มาหากูได้เลยนะครับผมก็สุดท้ายแล้วมันก็มาร่วมมือกันที่วาโนคุนิเนาะอย่างที่เราเห็นแล้วก็จบคู่นะครับสำหรับไอ้สองคนนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นคู่หูคู่ฮากันมาตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วก็จนมาถึงภาควาโนคุนิเลยส่วนทางด้านล็อกโรเจอร์แล้วก็กราฟเนี่ยภาพเนี่ยจะตัดมาที่โรเจอร์โดนล็อกเนี่ยคือเหวี่ยงกระแทกกับพื้นดินเลยนะครับหลังจากนั้นเราก็จะตัดมาที่ตัวของหนวดขาวนะครับซึ่งมันมีคนคนนึงเนี่ยอยู่ๆก็พูดมาในจังหวะที่หนวดขาวกำลังเดินอยู่นะครับเขาได้พูดขึ้นมาว่าภูเขาถล่มนี่ฝีมือของนายสินะนิวเกตแล้วก็หนวดขาวก็เลยหันไปดูแล้วก็ถามว่าแกเป็นใครอ่ะไอคนคนนี้มันก็ยังไม่บอกชื่อจนมันพูดอีกว่ากลุ่มโจรสลัดของนายนี่ก็ดูท่าจะกระจัดกระจายไปคนละทิศคนละทางเลยนี่หว่าฉันชื่อแกมนะหรือจะเรียกให้ถูกก็คือเป็นกัปตันของกลุ่มโจรสลัดโปโลแล้วก็มีชื่อว่าโปโลแกมนะครับผมเขาก็ยังคงติดตามหนวดขาวแล้วก็บอกหนวดขาวไปนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นแฟนคลับตัวยงของหนวดขาวเลยซึ่งถ้าหนวดขาวไม่มีเรือให้กลับไปเนี่ยก็ให้มาร่วมมือเขาได้นะครับซึ่งหนวดขาวก็เลยบอกว่าเกะกะหนาใส่หัวไปเด็กน้อยก็อย่างที่เราวิเคราะห์กันไปนะครับว่าไอคนที่ชื่อโปโลแกรมนี้เนี่ยมันก็เหมือนเมาโก้เนาะซึ่งมันก็คงจะไม่ผิดโผหรอกที่มันจะเป็นพ่อของเมาโก้นะครับแล้วก็อาจจะเป็นลูกเรือคนแรกๆของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวเลยก็ว่าได้นะครับคิดว่ามันน่าจะติดตามหนวดขาวไปแหละสำหรับไอ้คนคนนี้นะตัดมาที่กลุ่มโจรสลัดล็อกคนอื่นๆนะครับอย่างเช่นตัวของสตุชชี่นะครับแล้วก็กันซุยรวมถึงกิลบาตานะครับมันก็จะได้เห็นว่าพวกเขาเนี่ยกำลังวิ่งหนีแล้วก็หอบสมบัติกันพลุงพลังเลยซึ่งสตุชี่เนี่ยเขาได้ถามว่านี่นิวเกตอยู่ที่ไหนกันซุยเขาเลยสวนมาว่าใครจะไปรู้ฟ้าสตุชี่เวลานี้ใช่เวลามาถามไหมเนี่ยซึ่งเราจะได้เห็นว่ากิลบาสตาเนี่ยเขามีวิญญาณนะครับเหมือนกับตัวของเพโลนาเนี่ยติดตามมาด้วยนะครับซึ่งเราก็คาดการณ์ไปแล้วว่าน่าจะเป็นผลปีศาจเดียวกันเนาะซึ่งตรงนี้ก็ไม่น่าจะผิดโผอะไรตัดกลับมาที่เรือของทหารเรือลำหนึ่งนะครับก็มีคนพูดขึ้นมาว่าทำอะไรของนายเนี่ยดากอนใจเย็นก่อนสิซึ่งดากอนเขาเลยได้สวนมาว่าพวกแกนั่นแหละมัวทำอะไรกันอยู่ว่ารู้ตัวหรือเปล่าว่าเราเนี่ยกำลังมีส่วนร่วมในเรื่องชั่วช้าขนาดนี้อยู่ซึ่งทหารเรือก็พยายามบอกดากอนใจเย็นๆมึงคิดจะทำอะไรเนี่ยดากอนก็เลยบอกว่าให้พวกเขาเนี่ยขึ้นเรือมาซะฉันจะช่วยทุกคนออกไปให้หมดเองถ้าใครคิดจะมีปัญหาแล้วก็ฉันจะประหารมันซะตรงนี้เลยซึ่งดากอนนี่เรียกได้ว่าโหดเลยนะครับเขาเนี่ยจะประหารคนที่ขัดแย้งต่อเจตนารมณ์เขาทันทีมันก็เลยมีคนเนี่ยพูดขึ้นมาว่าเฮ้ยถ้ามึงทำแบบนี้นะดากอนเบื้องบนไม่ปล่อยมึงไว้แน่ดากอนก็ตอนนี้คือจิตหลุดไปแล้วคือไม่สนหน้าอินหน้าพรมที่ไหนนะครับก็เพียงแต่บอกว่าก็มาก็มาถ้าอยากจะประหารก็มาหรือว่าถ้าอยากจะทำอะไรก็มาอะไรทำนองนี้ใช่ไหมแล้วก็ตัดมาที่กลุ่มโจรสลัดโรเจอร์นะครับเราจะได้เห็นว่ากาบันแล้วก็เลลี่เนี่ยวิ่งลงมาจากเรือนะครับแล้วลูกเรือเนี่ยก็เลยถามว่าเฮ้ยจะไปไหนนะกาบันเลลี่กาบันเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าพวกนายเนี่ยห้ามตามมาเด็ดขาดเลยนะออกเรือไปรอที่ใจกลางทะเลตามที่โรเจอร์บอกซะแล้วก็ตัดมาที่เรือของรัฐบาลโลกนะครับก็มีเสียงคนพูดขึ้นมาว่าเกาะนั่นเนี่ยให้ถือว่าไม่เคยมีอยู่บนโลกใบนี้เข้าใจนะซึ่งเราจะได้เห็นว่ามันเป็นร่างของผู้เฒ่าแซกเตอร์แต่มันจะเป็นเหมือนกับตัวของคุณโกะที่ถูกท่านอิมเนี่ยสิงร่างอยู่นะครับคือแซกเทอร์ในตอนนี้จะเหมือนกันเลยเนาะแล้วเขาก็เลยได้บอกว่าเวสบูคดีก็อตวอลเล่ถูกจัดให้เป็นคดีลับระดับสุดยอดระดับ
ฉันเนี่ยจะกลับไปอย่างแน่นอน
S เลยในบันทึกของศูนย์บัญชาการหลักกองทัพเรือหรือว่าศูนย์บัญชาการย่อยอย่าง จี สิบเอ็ด และไซเฟอร์โพหกพบว่ามีการดำเนินการภารกิจลับสุดยอดพร้อมกับคำตอบแทนพิเศษดังนี้ทำลายรายชื่อผู้เข้าแข่งขันในเกมล่ามนุษย์ทั้งหมดแล้วก็ ทำลายข้อมูลเกี่ยวกับก็อดวัลเล่อันเป็นสถานที่จัดงานทั้งหมดทั้งตำแหน่งของเกาะและก็พื้นที่รวมถึงจำนวนประชากรที่อยู่บนเกาะและรวมถึงจำนวนผู้ตายในคดีไม่อาจที่จะสรุปได้จากนั้นนะครับเราจะได้เห็นว่าไอ้แง่งเขาก็อดวัลเล่ที่มันเหลืออยู่แง่งหนึ่งอะนะมันก็พังลงมานะครับโดยที่มีเสียงคนพูดขึ้นมาว่ากราฟแกรู้มาตลอดเลยใช่หรือเปล่าว่าเรื่องปีศาจสีดำของรัฐบาลโลกน่ะมีตัวแบบนั้นอยู่เนี่ยความยุติธรรมเนี่ยคงจะเน่าเฟะไปหมดแล้วล่ะมั้งก็น่าจะเป็นโรเจอร์ที่เขาเป็นคนพูดนะครับและกราฟเนี่ยก็เลยได้สวนมาว่าฉันเองเนี่ยก็คิดแบบแกนั่นแหละโรเจอร์ตอนนี้นะครับเราจะได้เห็นว่าทั้งโรเจอร์และกราฟเนี่ยคือสภาพสะบักสะบอมและโรเจอร์เนี่ยเขาเลยตัดสินใจคุยกับกราฟว่าทนายเนี่ยอยากจะออกจากกองทัพเรือแล้วก็มาอยู่กลุ่มฉันเถอะนะกราฟซึ่งโรเจอร์ก็เรียกได้ว่าเป็นโมเดลลิ่งเลยเนาะก็เรียกได้ว่าจีบจีบไว้ก่อนเผื่อฟลุกกราฟออกจากกองทัพเรือเพราะว่าเห็นว่าในรัฐบาลโลกเนี่ยมีอะไรที่แบบว่ามีกลิ่นตุ่ๆและกราฟเนี่ยก็ยังคงยึดมั่นในความยุติธรรมของตัวเองนะครับเขาก็เลยบอกว่าพูดอะไรบ้าๆนะโรเจอร์ถ้าฉันออกจากกองทัพแล้วแล้วใครจะปกป้องพวกทหารเรือกันเล่าโรเจอร์เขาเลยได้บอกว่าสุดท้ายเนี่ยฉันคิดว่าเราคงจะต้องมาวัดกันที่มวลแล้วมั้งว่าไหมกราฟซึ่งกราฟเองเนี่ยเขาเลยได้ถามว่ามวลอะไรของแกวะโรเจอร์โรเจอร์ก็เลยอธิบายไปว่าเดิมทีเนี่ยฮาคิเกาะก็เป็นพลังที่แข็งแกร่งไม่แพ้ความสามารถของผลปีศาจอยู่แล้วแถมคราวนี้เนี่ยเรายังใช้กระทั่งฮาคิราชันเนี่ยเคลือบการโจมตีเอาไว้อีกไม่มีทางหรอกที่จะไม่ได้ผลกับคู่ต่อสู้นะครับกราฟเองเนี่ยเขาเลยได้บอกว่าฝั่งนั้นเนี่ยมันก็เล่นตั้งรับด้วยฮาคิราชันเหมือนกันพลังเนี่ยมันก็เลยหักล้างกันไปเองนี่หว่าซึ่งตอนนั้นเนี่ยโรเจอร์ก็เลยแทรกขึ้นมาว่าก็เพราะงั้นแหละเราเนี่ยเลยต้องไปให้เหนือกว่านั้นอีกไม่งั้นเนี่ยก็ไม่มีทางที่จะโจมตีตัวของล็อกมันเข้าหรอกนะถึงถ้าเรายังสู้ตัดกำลังกันไปเรื่อยๆแบบนี้เราจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในที่สุดนะกราฟเพราะพลังกายของพวกเราเนี่ยไม่มีวันทัดเทียมกับไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดนั้นได้อยู่แล้วกราฟเองเนี่ยเขาเลยได้สวนมาว่าหมายความว่าให้เค้นฮาคิราชันจนมวลมากกว่าไอ้เจ้าล็อกใช่ไหมแล้วก็อัดมันไปในคราวเดียวงั้นเหรอโรเจอร์ซึ่งโรเจอร์ก็เลยบอกว่าถูกต้องใส่เต็มเหยียดแบบว่าไม่ต้องคิดเลยว่าหลังจากนั้นเนี่ยจะมีแรงเหลือหรือเปล่ากราฟก็เลยได้สวนมาว่าเฮ้ยแต่ถ้าเราทำแบบนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็ไม่รอดกลับไปทั้งคู่หรอกนะโรเจอร์ซึ่งตัวโรเจอร์เองเนี่ยเขาก็เลยได้บอกว่าถ้าปิดเกมได้เราทั้งสามคนเนี่ยก็จะหมดสภาพจนต่อสู้ไม่ได้อีกซึ่งกราฟเนี่ยเขาก็เลยได้บอกว่าแต่ถ้าพลาดขึ้นมาพวกเราเนี่ยก็จบเห่เลยสินะและกราฟเนี่ยก็ลุกขึ้นมาพร้อมกับโรเจอร์ใช่ปะเขาเลยได้บอกว่าเฮ้ยล็อกฉันไม่รู้หรอกนะว่าจะต้องพูดยังไงถึงจะปลอบใจแกได้แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับแกกันแน่แต่มีแค่เรื่องเดียวที่ฉันพอจะเข้าใจและรับรู้ได้จากตัวของแกมีแค่ความเจ็บแค้นของแกนี่แหละที่ฉันเนี่ยเข้าใจได้ดีเลยแหละซึ่งตัวของล็อกในตอนนี้ก็ได้แต่ร้องไห้นะครับคือเหมือนจะขัดขืนโดมิริโวซีไม่ได้เลยนะครับจนกระทั่งโรเจอร์เองเนี่ยมันก็เริ่มซึ้งตามตัวของล็อกไปแล้วใช่ป่ะโรเจอร์มันก็เลยบอกว่าอย่าร้องไห้สิฟ้าเจ้าบ้าฉันร้องตามแล้วเนี่ยแล้วก็ในจังหวะนั้นเนี่ยก็เหวี่ยงดาบไปด้วยนะแล้วก็บอกว่า จอมปราชญ์เทพอัคคีส่วนกราฟนี่ก็เหวี่ยงหมัดไปด้วยแล้วก็บอกว่า Infinitum ซึ่งตัวโรเจอร์ก็ลงท้ายด้วยว่าจอมปราชญ์เทพอัคคีเอสแล้วก็ฟันเข้าไปที่กลางตัวของล็อกนะครับส่วนกราฟก็ใช้ Infinitum Explosion หรือว่าพายุหมัดไร้ขอบเขตนะครับคือต่อยรัวไปอย่างที่เราบอกไปใน spoil ก่อนหน้านี้ว่ามันเหมือนหมัดกาลิงของลูฟี่เลยใช่ปะคือหมัดรัวนั่นแหละเนาะแต่พลังของกราฟในตอนนี้เนี่ยน่าจะมีอานุภาพรุนแรงกว่านะครับเรียกได้ว่าตัวล็อกนี่แตกเป็นรูๆเลยพอหลังจากที่โจมตีแบบนี้แล้วนะครับก็มีการเขียนบรรยายไว้ว่าแม้รัฐบาลโลกจะฝังกบทุกอย่างเกี่ยวกับคดีนี้ให้หายไปในความมืดแต่การล่มสลายของกลุ่มโจรไร้ทะเบียนภายใต้การนำของล็อกดีซีเบกเนี่ยนามว่ากลุ่มโจรสลัดล็อกซึ่งเคยสร้างความปั่นป่วนตลอดหนึ่งยุคสมัยนั้นเนี่ยก็ได้กลายเป็นเสียงสะท้อนที่กึกก้องเกินกว่าที่จะปกปิดนะครับและก็ได้สร้างแรงสะท้านไปทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับแล้วก็ปิดท้ายไว้ว่าความจริงเบื้องหลังคดีในตำนานนะครับและเราจะได้เห็นว่าล็อกเนี่ยคือหมดสภาพการต่อสู้แล้วก็น้ำตานี่หยดมาทุกหยดนะครับในการโจมตีที่โดนตัวของเขาเหมือนกับแบบว่าเขาเองก็พอใจนะครับที่ได้สองคนนี้มาปิดเกมใช่ป่ะสุดท้ายเราจะได้เห็นภาพรวมก็อดเวเล่ตอนนี้ไม่มีแง่งแล้วแล้วก็มีพวกฮาคิราชันเนี่ยแผ่ออกมาอยู่เรื่อยๆนะครับนี่คือบทสรุปของในตอนนี้เลยและคิดว่าน่าจะเป็นบทสรุปของคดีก็อดวัลเล่ด้วยนะครับคิดว่าหลังจากนี้น่าจะอีกตอนหรืออาจจะสองตอนนะครับคิดว่าน่าจะกลับไปที่เอลบาฟเหมือนเดิมแล้วซึ่งลูฟี่โลกิโซโลซันจิอะไรอย่างเงี้ยลองเหงือกแห้งแล้วมั้งครับผมก็ในตอนนี้มีประมาณเท่านี้เลยนะครับผมไม่ได้มีอะไรวิเคราะห์กันมากเนาะซึ่งเราได้รู้บทสรุปกันแล้วก็ถ้าใครชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็มีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดเสริมพูดผิดไปยังไงเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันไปไว้